ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาดูคำสรรพนามด้วยกันนะคะ 代词เนาะคำสรรพนามนะคะ อันดับแรกคือ人称代词ก็คือสรรพนามแทนชื่อบุคคลหรือว่าสิ่งของนั่นเองค่ะ อันดับแรกค่ะ สรรพนามบุรุษที่หนึ่งเนาะก็คือ การเรียกตัวเองใช่ไหมคะ ก็คืออะไร我ใช่ไหมคะนี่หลายคนจะทราบกันดีอยู่แล้วเนาะ我แปลว่าฉันค่ะ แล้วถ้าเป็นสรรพนามบุรุษที่สองนะคะ พูดถึงคนตรงกันข้ามที่เราพูดถึงเนาะใครคะเธอหรือว่าคุณนะคะ จะเรียกว่าหนีนะคะหนี แล้วมันจะมีอีกคำหนึ่งค่ะทุกคนสังเกตดูจีดูนะ ที่เนี่ยค่ะ มันมีคำว่าหนีใช่ไหมคะหนีแล้วก็เป็นอะไรเอ่ยมี心อยู่ข้างล่างนะคะ มี心ตัวนี้อยู่ข้างล่าง ซึ่งคำว่า心คำนี้ค่ะ มันความหมายมันแปลว่าหัวใจแปลว่าใจนะฉะนั้นนะคะที่นี่ค่ะ จากมีคำว่าหนีแล้วก็มี心ตัวนี้อยู่ข้างล่างเนาะมันแสดงถึงการอะไรคะการที่เราให้เกียรติหรือว่าเคารพคนคนนั้นนะคะฉะนั้นที่นี่ค่ะเราจะอ่านว่าหนินหนินนะคะ ซึ่งแปลว่าท่านนั่นเองนะเป็นการให้เกียรตินะใช้กับคนที่อะไรคะมีอายุมากกว่าเราเนาะหรือว่าเป็นผู้อาวุโสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้คำว่าหนินได้นะต่อไปค่ะเป็นสรรพนามบุรุษที่สามก็คือพูดถึงคนที่สามเนาะก็มีอยู่ด้วยกันสามอันด้วยกันนะคะสามตัว ตัวแรกคืออะไรคะ他他ที่เป็นแปลว่าเขาเนาะเขาที่เป็นผู้ชายค่ะทุกคนเป็นก็คือจะเป็น单人旁นะเรียก单人旁แล้วก็นี่ค่ะก็คือเหยนะนี่จะแปลว่าเขาผู้ชาย他นะคะต่อมา他ตัวที่สองนะคะก็คือเขาเป็นผู้หญิงค่ะทุกคนทุกคนสังเกตนะ ตัวแรกคือจะเป็นอะไรคะตัวนี้นะ女นะคะ女字ก็คือเป็นว่าผู้หญิงนะคะนี่มีความหมายแปลว่าผู้หญิงนะคะ แล้วก็เป็นเหยียเหมือนกันนะเป็นเหยียเหมือนกันผสมกันนะคะอันจะเป็นท่าผู้หญิง สุดท้ายค่ะเป็นท่าที่แปลว่ามันนะคะ มันก็คือพูดถึงสัตว์ก็ได้หรือว่าสิ่งของก็ได้ค่ะทุกคนท่าตัวนี้นะ ซึ่งเนี่ยค่ะท่าเนี่ยออกเสียงเหมือนกันหมดเลยนะคะ แต่ว่าตัวจีนเนี่ยไม่เหมือนกันนะ ทุกคนต้องสังเกตนะคะจำง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่คือสรรพนามที่เรียกแทนกันนะคะ我ฉันนะ你เธอคุณนะคะหรือว่าหนินที่แปลว่าท่านนะก็ท่าท่าท่านะคะสามตัวต่อไปค่ะทุกคนเรามาดูอะไรคะสรรพนามเนาะที่มีนะคะมากกว่าหนึ่งขึ้นไปนะคะ เราจะใช้คำว่าเมิ่นตัวนี้ค่ะทุกคนมาช่วยนะในการพูดถึงมันจะแปลว่าอะไรคะแปลว่าพวกค่ะทุกคนพวกซึ่งคำว่าเมิ่นตัวนี้ค่ะ ทุกคนสังเกตดูนะ ข้างหน้าใช่ไหมคะมันจะเป็นตัวนี้นะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะเรียกว่า单人旁ซึ่งมันจะมีพูดถึงคนหรือว่าพูดถึงสิ่งมีชีวิตอะค่ะเนาะส่วนข้างหลังค่ะเป็นตัวนี้เมิ่น不是门门นะ门นะคะที่แปลว่าประตูค่ะทุกคน开门一下什么关门一下นะคำนั้นแหละเห็นไหมทุกคนมันเป็นการรวมกันระหว่างสองตัวนี้ แต่มันออกเสียงว่าเมิ่นนะคะเป็นเสียงเบานะ ซึ่งตัวจีนหลายๆตัวมากเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่าการรวมตัวของมันมันมีที่มาตัวแรกอะค่ะข้างหน้าเนาะมันพูดถึงเป็นความหมายนะคะอาจจะพูดถึงอะไรสิ่งมีชีวิตนั่นเองก็คือเป็นคนนะคะ หรือว่ามีอะไรอีกเห็นไหมคะส่วนเหมือนตัวนี้เป็นการอะไรคะพูดถึงเสียง ของตัวนั้นๆเนาะฉะนั้นที่เนี้ยค่ะ มันก็ไม่ใช่เสมอไปเนาะว่าตัวจีนมันอ่านยากมากไม่ใช่ว่าจำอย่างเดียวแต่มันมีวิธีการจำอยู่ค่ะทุกคนเพราะบางคำมันมีอะไรนะมันมีหลักการที่มาของการผสมไว้อยู่นะคะเช่น ว่านะคะตัวแรกหรือว่าข้างหลังเนี่ยอาจจะพูดถึงความหมายแล้วก็อีกตัวนึงก็อาจจะพูดถึงเป็นการออกเสียงเนี่ยค่ะแต่ว่าเสียงมันก็อาจจะไม่ได้ออกเสียงได้ตรง 100% น้องก็อาจจะมีเปลี่ยนบ้างยังไงแต่ก็มันก็จะคงรูปเดิมนะคะนี่คือเป็นวิธีให้เราจำตัวจีนได้มากยิ่งขึ้นเนาะจริงๆภาษาจีนมันก็สนุกนะคะทุกคนถ้าเราเอามาใช้แบบรูปแบบนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะก็ใช้คำนี้ค่ะมันหมายถึงว่าพวกเนาะใช้กับ2คนขึ้นไปนะคะเช่นว่าถ้าเป็นพวกเราล่ะ ก็เติมข้างหลัง我ได้เลยนะคะ我们ใช่ไหม我们นะพวกเราถ้าพวกคุณล่ะคะก็เป็นหนีเนาะหนีมันได้เลยหรือว่าหนินมันที่เป็นพวกท่านใช่ไหมคะหนีมันหนินมันใช่ไหม还有什么พวกเขา他们นะคะ他们ได้เลย他们มันจะเป็นทาผู้ชายเขาทาเขาผู้หญิงนะได้หมดเลยนะคะ ต่อไป他们นะคะที่เป็นพวกมันก็ได้เหมือนกันนะใช้ได้เหมือนกันนะคะ他们แปลว่าพวกมันเห็นไหมคะนอกจากนี้ค่ะเราสามารถพูดได้อีกใช้ได้กับทุกอย่างนะคำนามทุกอย่างนะที่เป็นสิ่งมีชีวิตนะ เช่นว่าอะไรคะ朋友们นะคะเห็นไหม朋友朋友คืออะไรคะเพื่อนนะ朋友คือเพื่อนมีอะไรคะ学生们นะคะ学生คืออะไรคะนักเรียนนะ学生们มีอะไรคะ老师们เห็นไหมคะคุณครูนะ พวกคุณครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมเอ่ย ได้หมดเลยค่ะทุกคนคนคิดอะไรได้อีกคะ ประมาณนี้เนาะให้ไปฝึกใช้กันได้เติมมันเข้าไปมันจะแปลว่าพวกทันทีคือมีมากกว่า1คนค่ะคือ2คนขึ้นไปนะ โอเคค่ะงั้นวันนี้เรามาทำอะไรคะเลี่ยนฉีด้วยกันนะแบบฝึกหัดตัวอย่างเช่นอะไรคะ พวกเราเป็นนักเรียนนะคะ我们什么我พวกเราเป็นนักเรียนพูดยังไงเอ่ย พวกเราคืออะไรคะ我们对吗我们เราเคยเรียนละเคยบอกไปแล้วค่ะเป็นคือใช้คำว่าอะไร是对吗是是ที่แปลว่าเป็นคือนะคะ是什么นักเรียน เฉลยไปละเมื่อกี้学生对吗学生我们是学生นะคะนี่การใช้นะคะมีอะไรคะพวกมันไม่กินผลไม้ พวกมันฉะนั้นพูดถึงอะไรจะพูดถึงสัตว์ใช่ไหมคะ แต่ว่าพวกมันใช้คำไหนเอ่ย เห็นป่ะ他们对吗他们ตัวนี้นะเป็น他ตัวนี้นะคะ他们ไม่กินผลไม้กินพูดยังไงคะ吃对吗ถ้าไม่กินล่ะไม่กินใช้คำไหนเอ่ยไม่ใช้คำว่าอะไรคะไม่ใช้คำว่านี้不对吗不吃นะคะไม่กินผลไม้ผลไม้พูดยังไงผลไม้พูดยังไงคะ水果对吗水果他们不吃水果นะ他们不吃水果เห็นไหมคะนี่คือเป็นการพวกมันไม่กินผลไม้ประมาณนี้นะคะอันนี้ต่อไปค่ะสุดท้ายพวกคุณจะไปไหนพวกคุณจะไปไหนพวกคุณใช้คำไหนคะเห็นป่ะ你们对吗你们要นะคะจะคำนี้ใช้คำว่า要ได้นะ要แปลว่าจะใช่ไหมเราเคยเรียนไปละ对นะ要对要นะ要你们要ไปพูดยังไงคะ去对吗去去ที่ไหนพูดยังไงเอ่ย哪里对吗哪里หรือว่าอะไรคำหนึ่ง哪儿是吗哪里หรือว่า哪儿ก็ได้เหมือนกันนะคำว่าไหนคำนี้เนาะ你们要去哪儿你们要去哪里ได้เหมือนกันเลยนะคะเห็นไหมคะนี่คือแบบนี้การใช้นะเป็นการสรรพนามแทนทุกคนนะคะ你我他ไม่ใช่แค่นั้นนะเติมมันเข้าไปกลายเป็นพวกได้เลยเห็นไหมคะใช่อย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะไม่朋友们学生们客人们นะคะลูกค้าอะไรพวกลูกค้าได้หมดเลยนะคะไปฝึกใช้กันค่ะทุกคนนะถึงมันจะเบสิกแต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะบ๊ายบาย